หลังนี้ก็เรียบร้อยครับผม
ตัวเท่ากันเลย
โอ้โห
คอกเดียวกันเหรอ
ก็ดูรอยวิ่งที่น่ะ นี่ เอ้า มันอยู่แถวนี้นี่เองนี่ ไปเลยอีก 3-4 หลัง นี่ เอ้า ตัวใหญ่ด้วยครับตัวนี้ เข้าสอง เข้าสอง นี่ครับ เดี๋ยวก่อนดิ ดูครับ เข้าสอง แม่กับลูกเลยครับผม เข้าสองเลย ทั้งแม่ทั้งลูก <laughs> เพิ่งเคยเจอมันเข้าพร้อมกันอย่างนี้แม่ลูกหาดูยากครับผม ที่จะเข้าพร้อมกับทั้งคู่ทั้งแม่ทั้งลูกครับผม ส่วนแม่ยังไม่ตุยครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม พบกับพวกเราอีกแล้วครับผม หาอยู่หากินถิ่นพิจิตรครับผม
รอยมันดิ้นหลุดว่ะเฮ้ย
วันนี้มา
หายรัดฟรีเนี่ย
<laughs> มายามกับดักครับผม ไม่ได้มาใส่ครับ นาจิมาลงไว้เมื่อวาน 20 กว่าหลังครับผม ไปครับ ไปลุ้นไปดูกันครับผม หลังแรกก็บอกว่าลั่นฟาวไปแล้วครับผม จุดนี้นาจิลงไป2หลังครับ บอกร่องรอยไม่ค่อยมีครับผม ไง เหมือนเดิม เหมือนเดิมครับ ไปครับ ไปลุ้นจุดต่อไปครับผม นายจิจุดนี้ลงไป2หลังครับผม ครับ มาลุ้นจุดนี้
หนึ่งตัว
อ้าว ลั่นไง <laughs> แต้มแรกครับผม หนูอะไรเนี่ย โอ้โห
ชิบหาย
แต้มแรกมาแล้วนะจิ ตายเลยแต้มแรกก็ ดูแต้มที่สองมีเปล่าแต้มที่สอง
นี่แต้มดี
อ้าว
โตเชิงหนึ่ง
มีแต้มเลยครับผมนู่น โอ้โห แต้มแรกมาเลยครับ อีกหลังครับผม ผ่านมา2หลังละ อ้าวหลังนี้ก็ไม่เหลืออีกครับผม แต้มที่2มาแล้วครับผม อ้าว
แต้มที่3เลยฮะ
บอกไม่มีร่องรอยทำไมมีตัวเข้าแล้วนะ
ก็มันไม่มีรอยจริง
นะหลอกกันแล้วเนี่ย เพราะว่าหนูแถวนี้มันไม่ได้กิน นานแล้วเนี่ยไม่ได้กินข้าว ลองเราลงแต่ล่องกัน
กลางก็ไม่ได้ลงเลย
มาดูจุดนี้อีกหลังครับผม
ดักซ้ำมือเจ้ะ น้ำ
อันนี้เหมือนเดิมครับผม
เข้า ก็น่าเข้าไม่เข้า
ไปครับ ดูหลังถัดไปกันเลย จุดนี้ลงไปกี่หลังนะ
8หลัง
ลงไปแค่8หลังครับผม
ปล่องใครไว้ปล่องเนี่ย
ปล่องผมนี่แหละ อันนี้ก็ปล่องผม
นี่กูว่าหนูก็ไม่ติดกูดักปล่องมึงเอง รูนี่มันติดหรือยังเนี่ย
ติดไปแล้ว
กูถึงว่าไม่มีตัว
ถ่ายไปแล้วแต่มันตัวไม่โตโอ้ น้าก็เปิดหัวมาดีแล้วมันอยู่แถวนี้แหละหญ้าขนนี่แหละ ลงร่องไม่ค่อยมีตัวมันรู้มากแล้ว ต้องเข้าป่ามั่ง โอ้ย เหลืออีก2หลังครับผม
เหมือนมีรอยคุยมันไม่เข้า
หลังนี้เหมือนเดิมครับ ได้มา2-3แต้มแล้วครับผมแต้มแรกกระจิ้วริ้วเลย แต้มนั้นนับไหมนะ <laughs> นะฮะ แต้มแรกนับไหมนะ
แต่มันก็น่าติดนะไอ้เหี้ยก็มีนะรอยคุย
ตรงนี้ก็ไม่มีตัวครับผม ผมใส่ไม่เคยได้นะได้แต่ที่แรกๆช่วงนี้แทงเนี้ย ไปลุ้นอีกหลังหนึ่งครับผม นะฮะเอาไปเอามาบอกใส่9แล้วครับผม
มันก็แปลกเลยอันนี้อันสุดท้าย
นะสรุปแล้วใส่9หลัง
ติดอยู่3อันแรกเอง
เปิดหัวมาดีเลยไง
ตรงนี้ที่มันเคยลากของกูเนี่ย ไม่เข้า ตรงนั้นมันลากของกูออกไป
เหมือนเดิมครับผม สรุปแล้วได้2แต้มครับผมจุดนี้ ไปครับไปลุ้นจุดต่อไปกันเลย จุดต่อไปกี่หลังอะนะ
6
อีก6หลัง
6 หรือ 5ครับไม่รู้
มาดูอีกจุดครับผม
น้ำเลย
หลังแรกก็ไง
นี่เลย
หลังแรกก็ไม่มีครับผม
ตรงนั้นรอยกัดดีนะตรงเนี้ยกูยังไม่ได้ใส่
ก็เนี่ยแต่ก่อนผมใส่ตรงนี้เห็นมันดูรอยกัดเก่าเห็นไหมนะ
มันมีรอยกัดดีนะตรงนั้นกูใส่สอ
รอยกัดใหม่ทั้งนั้นเลย
งอันก็ไม่ติด
แต่ไม่เข้าครับผม
เนี่ยแล้วเหรอ
ดูอีกหลังครับ ใต้โคนปาล์ม
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย ไม่มีรอยกัดเลยไงนะ
ไม่มีเลยรอยกัด ไหนสักรอย
ไม่มีร่องรอยเลยครับผม
ไม่มี
อย่างนี้ก็ไม่มีตัว จุดนี้นะบอกเคยได้ตัวใหญ่ไปครับผม
ตัวนั้นมันมีรอยกัดดีเนี่ยตัวนี้ไม่มี
หนูนี่ไปไหนหมดแล้วไม่รู้นี่ วิ่งลงหาน้ำหรือว่ายังไง นะ
ไม่ดี มันก็ทำท่าจะมีรอย
น่าจะวิ่งลงหาน้ำครับผม วิ่งหาขอบบ่อไปแล้วมั้ง จับไม่มีรอยกัดเลยครับผม ช่วงนี้นกเป็ดเข้าจับคู่แล้วมั้งนี่นะ
ก็ไม่มี
มาดักไงกลางแจ้งเลยไง มีรอยกัด
มีรอยกินข้าวอยู่หน่อย หนูอะไรกินวะ
มีรอยกัดรอยตะกุยดินครับน้าเลยใส่ไว้ตรงนี้
มีรอยกินข้าว
ไปดูหลังถัดไปครับผม ว่าไง
ตรงนี้
ไม่มีตัว
อะไรแดกข้าวก็เรียบเลย
โอ้โห หมดเลยดิ
เนี่ยมันมีรอยคุยอะไรกันไม่รู้เนี่ย
พังพรมั้ง
ม่วงพอแล้ว
ยังไม่ค่อยเอา ฝั่งนู้นน้าก็ใส่เหรอ
ไม่ใช่แล้วกูเดินให้มันใหญ่
ฝั่งนอกถนนนะ
ไม่ใช่ ไม่มีรอยกัดให้เห็นเลย
อ้าว ว่าหนูมันยังไงไม่รู้ช่วง มันร้อนแล้วมั้ง มันร้อนก็ต้องลงหา น้ำแล้วแหละ
รอยเก่า
รอยคุยเขี่ยเก่าเลย หลังสุดท้าย นะบอกมาเดินเลาะใส่ไม่มีร่องรอยเลยครับ รอยกงรอยกัดหญ้าไม่มีให้เห็นเลย <coughs> หรือมัน น้าไปดูโคนปาล์มไหมเผื่อกินลูกปาล์ม
ไหน
ฮะ
เลย6 อัน
ไม่ติดเลย ฝั่งนี้ก็ไม่เข้าครับผม สรุปแล้วจุดนี้แห้วครับผม6หลัง ได้ตามเป้าแล้ววันนี้ได้ไหมนะ ได้ตามเป้าแล้ว ตั้งเป้าไปกี่แต้มล่ะไม่แห้วก็เป็นพอได้มา2ตัวแล้ว
มะม่วงเนี่ยมันก็ทิ้งหมดเลยนะดูกัน
ทิ้ง
อีกอัน
จุดนี้3อันได้ไป1แต้มแล้วครับ นะ ต้องหาใส่จุดที่ ยุทธศาสตร์แล้วนะ อีกหลัง
ไม่เข้า
อ้าวก็ยังดีครับผม3หลังได้1แต้ม จุดยุทธศาสตร์ที่ก็มีนะนี่นี่ร่องรอยการวิ่งของมันนี่ ร่องรอยวิ่งเนี่ย
หนูเรื่องพรกันไม่รู้
หลังได้1ตัวก็ถือว่าโอเคครับผม
8 อัน
เป็น4แต้มแล้ว จุด ผลงานรวมเริ่ม4แต้มแล้วอีกทั้งหมด8หลังครับผม ไปตรงไหนนะ8หลัง
นี่เนี่ย
ลอดทางนี่เหรอ อ้าว ตรงนี้เองไง
มีอะไรวิ่งไม่เข้าดวงหนูกู นางพรเปล่า
ไม่เข้าไง ก็มีรอยวิ่งรอยตะกุยดินเต็มเลยเนี่ยนี่
รู้รอยของพรครับ วันนั้นเราเห็นของพรไหม
จุดนี้อีก8เหลืออีก8หลังครับผม หลังแรกก็เหมือนเดิม
เดิม
น้าใส่บริเวณนี้แหละครับผม เลาะทางเดิน หลังนี้ว่าไง
เข้าได้มีรอย
ฮะ
มันก็มีรอยมีเข้า
หลังนี้ก็เหมือนเดิมครับผม
เห็นไหมรอย
มันมีร่องรอยตะกุยผมก็ว่า มันรอยหนูหรือรอยพังพรแค่นั้นแหละวะ
ไม่
ที่เราใส่กันเป็นรอยพังพรเนาะรอยพังพรไม่กิน ข้าวเปลือกไงหรอ
ไม่กินนะของพร มีหาหอยดิ
มีทางเดียวเราต้องเหยื่อหอยลองดูวานะ เนาะ เหยื่อหอยเชอรี่มันยังไม่ได้มาลองเลยแต่หาหอยยากครับผมช่วงนี้ อ้าวหลังนี้ว่าไงลั่นครับผม หลังนี้ลั่นเรียบร้อยครับผมนี่แหละตัวนี้แหละที่วิ่ง
ไม่ดูมัน
นี่แหละตัวนี้ที่วิ่ง ได้มา1แต้มแล้วครับผม ผ่านมา3หลังได้1แต้มแล้ว หลังนี้ได้ใส่คอดๆเลย หลังนี้ก็เรียบร้อยครับผม
ตัวเท่ากันเลย
โอ้โห
ขอบเดียวกันเหรอ
ก็ดูรอยวิ่งที่น่ะ นี่เอ้ามันอยู่แถวนี้นี่เองเนี่ย2แต้มแล้วนะ จุดนี้2แต้มแล้ว หนาหมานแล้วครับผมวันนี้ บอกไม่มีร่องรอย นี่ร่องรอยวิ่งเยอะเลยนะเนี่ย
ร่องรอยมันไม่เข้า
หลังนี้ว่าไง
ไม่เข้า
หลังนี้เหมือนเดิม
ก็มีเนี่ยรอยคุยรอยร่องทางอยู่
ไปเลยอีก 3-4 หลัง นี่เอ้าตัวใหญ่ด้วยครับตัวนี้ เข้าสอง เข้าสองนี่ครับ เดี๋ยวก่อนนะ ดูครับเข้าสองแม่กับลูกเลยครับผม เข้าสองเลย ทั้งแม่ทั้งลูก <laughs> เพิ่งเคยเจอมันเข้าพร้อมกันอย่างนี้แม่ลูกหาดูยากครับผม ที่จะเข้าพร้อมกับทั้งคู่ทั้งแม่ทั้งลูกครับผม ส่วนแม่ยังไม่ตุยครับผม
สองคอกเดียวกันเลยเนาะ ผมหมดดีๆกันผมหมดแล้วก็หมดเลยเนาะ ถึงจะมีรอยคุย
น่าจะคอกเดียวกันมั้ยเอ้าเหยียบให้มันตายสิ น่าจะแม่มันแล้วนะ เนาะ
เป็นไปเข้าอันโนนลัดฟรี
รู้งี้มาลงทางนี้สักก็ดี <laughs> เพราะว่าช่วงนี้เราไม่ได้ดักกระดานแล้วครับผม ทิ้งห่างไปเลย เพราะว่ามาดักช่วงแรกๆไม่ค่อยมีหนูครับ หนูไม่เข้า พอน้ำมาลงครับผมจุดนี้ตามร่องนี้ครับผมจัดไป 5-6 ตัวเลยครับผม
แกงเลย
วันนี้นะหมานแล้วครับผม
มัน
ครับผม
หัวก็ดีเลยคอก็ดีเลย
มาสรุปผลงานกันครับผม วันนี้ น้าลงไปทั้งหมด 28 29 หลังครับผม มาดูผลงานรวมกันครับผม สรุปผลงานครับผม วันนี้น้าก็ถือว่าหมานมากครับผมกับการลงกับดักแค่28หลังครับผม ได้ไป7แต้มครับผม ได้ไป 7-8 แต้มครับผม2 4 6 8 8แต้มครับผมไซส์ เครื่องๆหน่อย2ตัวครับผมนอกนั้นไซส์ หนูครัว
ถ้าลงหมดนี่ก็คงจะได้เป็น10อะเนาะ
<laughs> นี่ครับจุดที่น้าได้คือจุดนี้ครับผม ร่องเนี้ย ใส่ไป 8-9 หลังครับผมได้มา 4-5 แต้มครับผม มีการเข้าคู่ด้วยครับผมแม่กับลูก ครัวนี้น้าเก็บเรียบไปหมดแล้วครับผม ถ้าใครจะมาลงซ้ำไม่ต้องลงแล้วนะครับผมหมดแล้ว ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม บรรยากาศมืดครึ้มครับผมวันนี้จะมีฝนอีกหรือเปล่า